สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอ่อ ยู N.F Audio นะครับ เมื่อนี้จะมารีวิวเครื่องเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเบิ่งนะครับว่าเครื่องเสียงเป็นยังไงเนาะ
เครื่องเสียง
สุดสุดหากินสุดหากินเครื่องเสียงเครื่องเสียงสุดหากินครับ
สุดหากิน
นี่แหล้วเขาเอิ้นสุดหากินความเผ็ด เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับ ตามไปเบิ่ง
เครื่องในตำนาน
ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่อง เดี๋ยวสิพา พาเบิ่งเครื่องว่ามีหยังแหน่เนาะ เครื่อง เบิ่งบรรยากาศก่อนยามแลงกัน ตะเว็นกำลังตกดิน ส่วนน่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่หน้า
ออฟฟิศนะครับนี่ครับออฟฟิศ
ออฟฟิศคนหากิน นี่แล้วครับเครื่องติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว เครื่องเสียง
ยูเอสบี
อันบ่ได้ใส่นะครับ เอาเอ่อ บ่ได้ใส่แต่รุ่นแล้วเป็นขยายอันนาโนวาเนาะครับรุ่นเก่า <laughs> เอามาหาอยู่หากินครับ เฮ็ดมันมีประโยชน์เนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งตู้มาเบิ่งตู้ความเด็ดมันอยู่ที่ตู้ครับ เอา
หลังตู้นี่ขอบแต่งนะครับ
ข้างหน้าก็ ดอกอ้อมนะครับสองดอกใส่กระคุเลยนะครับ เครื่องเสียงหากินนะครับนี่เขาเอิ้นเครื่องเสียงหากินของแท้
บ้าว่า ตู้สั่งจาก อิหยังก็ ที โอ เอ
โอ้ยโอ้แม่ทีวีอย่างนี้
สำหรับภายนอกเพิ่นว่า
ยี่ห้อตู้
ตู้นี่ผลิตบ่ได้ผลิตเองนะครับให้ให้โรงงานเพิ่นผลิตให้
สร้างมาประกอบดอกเองครับ
สร้างมาประกอบดอกเองครับ
เป็นแบรนด์ของเพิ่นนะครับเด้ออย่าลอกเลียนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเปิดเสียงเพลงให้ฟังเปิดเพลงให้ฟังเนาะ
สุดหากินครับผม
ตัดเอาเด้อ
เอาเสิร์ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องเนาะ ส่วนเสียงก็จังมาจังมาฟังเบิ่งเนาะ ว่าเสียงมันสิเป็นจังไดเนาะครับเปิดเปิดเพลงเนาะ โอ้เปิดฟังแต่เสียงเขาแล้ว
ถ่ายนำถ่ายนำ
ฮะ
ถ่ายนำเอฟเฟกต์
เออได้ มันปรับได้บ่ล่ะดิ ไม่ ไปไทยดูแม่ โอ้ยตายแล้วพี่น้อง โอ้ย แก๊กรวมบ่วะ โอ้
แจ็ครวมเนาะพี่น้องเนาะ
มีมีอากาศได้จังหน่อยเนาะของของหากินของหากิน ของหากินมีมีอากาศได้จังหน่อยเนาะบ่ได้ใส่งานโดน ไปไปฟังเสียงข้างหน้า ยังไป หันไปหาตู้เลย เบิ่งเนาะบรรยากาศอยู่ตรงอยู่หน้าอยู่ให้อยู่หน้า มา มาหาแมงซ่อนพี่พี่น้องบอกไป มาหาแมงกีซ่อนไปกินแรง มากะรอเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่สิได้ผลบ่เนาะเดี๋ยวจัง มื้อแรงเดี๋ยวผมถ่ายอีกเนาะตอนนี้มันก็ยังยัง ยังกำลังขับเนาะติดตั้งเครื่องข้างกันแล้ว อ่า ตู้ลำโพง <laughs> เครื่องเฮาเนาะมันบ่ได้ใช้งานเนาะอยู่ในอยู่ในบ้านก็เลยเอามาแปลงมาเฮ็ดมาหาอยู่หากินเนาะให้ให้มันเกิดประโยชน์ สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับราคาดีบ่รู้ครับเอาเอาของเขาไว้ <laughs> เพราะเพราะได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ไป อ่ะพอแล้วเอามา เดี๋ยวอ่าตอนแรกเนาะจังก็ถามเบิ่งเนาะว่ามันจิ้งหรีดเท่าเออจีซ่อนเท่าสิมาบ่เนาะ จังจังถามเบิ่งว่าสิได้บ่ ให้ผู้ใดสนใจเด้ออย่าลืม ทักมาถามนะครับโทรมาถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หก สี่ หนึ่ง แปด สามเนาะ เดี๋ยว เอาไว้แรงเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ
กดตัวใดนี่พี่ กดตัวใดนี่
ฮะ
เอา
ครับ ตู้ตู้เนาะตู้สั่งตรงจากอิตาลีเนาะครับมานี่ <laughs> สั่งสั่งตรงจากอิตาลีเนาะ ผู้ใดสิสั่งก็ทักมาบอกก่อนเด้อครับเพราะว่าของเพื่อสิมาฮอดเนาะมาจากต่างประเทศ ดอกแหลมนี่มาจากเอ่ออเมริกานะครับดอกแหลมนี่มาจากอเมริกา อัน ดอกลำโพงนี่มาจากไสก็บ่รู้เนาะ <laughs> ดอกลำโพงนี่ <laughs> จักมาแต่ประเทศใดนะครับ ยังอีกวะ ขาตั้งขาตั้ง ขาตั้ง ขาตั้งนี่หาจากไสบ่ได้เนาะครับเฮ็ดเองเฮ็ดเองขาตั้ง เอามาจากเอ่อ อะไรยังล่ะเนี่ยเปลี่ยนรถไถเนาะเนี่ยเปลี่ยนล้อรถไถ
อาจารย์ตู้เป็นสูตรใดเนาะครับนี่
เออ
ตู้เป็นตู้สูตรใดครับ
ตู้อันนี้สูตรของ N.F นะครับ
อ๋อ
สูตรใหม่ออกมา สนใจก็ทักมาถามโทรมาถามกันได้เนาะครับ <laughs> ตู้นี่ คำนวณเพื่อสิได้เนาะครับตู้สูตรนี้คำนวณยากอีหลี
เดี๋ยว พ่อจะเป็นลูกค้า
พอแล้ว
ชุดนี้ประมาณเท่าใดครับนี่
เดี๋ยว ตัดแล้วบ่เนี่ยเอาไหม
เอา
ชุดนี้มันราคาเท่าใดครับ
ราคาดิบ่ครับราคาดิผมการันตีบ่ได้ <laughs> มันแล้วแต่สภาพ
แพงบ่แพงบ่
เออบ่บ่บ่
ประมาณ
บ่แพงนะครับ
อันอันข้างหลังห้อยแตกหรือห้อยหยังครับนี่
มันเป็นช่องลมครับ
อ๋อแต่ง
เป็นของเป็นของสูตรสูตรของทางร้านเนาะ
เฮ้ย มาเบิ่งก่อนนะครับมันแต่งอยู่บ่นี่ แต่งหรือมันจังได
มันเป็นห้องลมเนาะครับห้องลมเป็นสูตรของทางร้านเนาะ เฮ็ดเฮ็ดคือกันบ่ได้เนาะครับเฮ็ดเฮ็ดได้เทื่อเดียวมีมีมีเครื่องเดียวในโลกเนาะครับ
มีเจ้าของหรือบ่ครับนี่
เครื่องนี่บ่โอ้ยอันนี้เอาไว้หากินครับบ่ได้ขายเครื่องนี่แต่ว่าก็สิเอาไว้ก็เฮ็ดให้ได้เนาะ ก็ทักเข้ามาถามก็ได้ไผผู้ใดอยากได้ เครื่องเสียงหากินของแท้เนาะ บ่คือไผ และก็บ่มีไผอยากคือ <laughs> เปิดเพลงกินเหล้านี่โอ้ยเมาคือเก่าครับสุดดี
สำหรับลูกค้าสิบท่านแรก
อะไรก็
เบอร์อันตู้เบอร์
สำหรับลูกค้าสิบท่านแรกนะครับถ้าโทรมาสิบสายแรกนะครับสิบสายแรกจะแถมแมงกีซ่อนนะครับคนละหนึ่งกิโลนะครับ
เออ
มามาเบิ่ง
โอเค
power กันนะครับ
รู้แม่โอ้ย
เอา
เห็นผมเห็นยังอยู่ดิ
แบบที่ไม่มีอะไรอีกแล้ว
power นะครับ power นี่ มีไฟแบบนี้คือคาราโอเกะเลยเด้เลย อืม หายากอยู่นะครับรุ่นนี้ หาซื้อยากเนาะ
ผมมีขายแล้วตอนนี้
หา เอาบ่มีขายแล้วนะครับตอนนี้หาซื้อยากอีหลี
รุ่นทวดสร้างจากสงครามโลกครั้งที่สอง
ให้ก็ไปขุดพ่อนะครับ ขุดพ่อสมบัติ นั่นแหละครับของเอ่อเฮาบ่ได้ใช้ดนแล้วเนาะเฮาเฮาก็เอามาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเนาะตอนนี้ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาแล้วเนาะมันมืดแล้ว ประมาณประมาณตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณทุ่มหนึงเนาะ แมงจีซอนมันน่าจะออกประมาณสามทุ่มเนาะแต่เฮาก็เปิดเปิดรอไว้ก่อน เดี๋ยวก็สิเปิดเปิดรอไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเลยเฮาก็หาเสียงแมงจีซอน ก็เปิดเลยบัดนี้ ตัวไหนวะ อืม เน็ตมันไฟไป ก็มาลุ้นมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่า สิได้กินแรงบ่เนาะ โอ้ โฆษณาไป ไปฟังเสียงเบิ่ง เอาละตัดละพอละ ปิดไฟเลยนนท์เดี๋ยวอายไปไทย ปิดไฟ ผมบ่ได้ถ่ายหรอก ครับ หลังจากที่เปิดไว้สักพักเนาะ ก็เห็นว่าเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มลงแล้ว ตอนนี้มันก็ยังบ่เด็กปานใดเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้แมงจีซอน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับถ่าเด็กอีกจักหน่อย เดี๋ยวเขา เอาเป็นยัง ครับนี่อยู่เครื่องเสียงแล้ว ชุดชุดหากิน
ชุดใหม่ครับ ชุดต้นแบบ สั่งจองได้นะครับ ที่ N F Audio
ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้เครื่องเสียงเนาะไปหาอยู่หากิน ก็โทรมาสอบถามได้ เนาะ หรือทักไลน์ทักเฟซมากก็ได้นะ add ไลน์เดี๋ยวผมถิ่มไว้ใต้คลิปให้ ครับ สวัสดีครับ